ปรอทแตก จ้าวเสือใหญ่ หมัดคมน็อกยกสอง อาลีฟ ปลื้มได้สัญญาเวทีใหญ่ศึก ONE ลุมพินี 40 ศึก ONE ลุมพินี 40 ศูนย์รวมความมันแห่งการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ เมื่อช่วงค่ำวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่สนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา อัดแน่นด้วยบรรดาคู่แข่งขันสุดแกร่งทั้งกายใจ 12 คู่ที่ต่างออกมาฟาดฟันกันแบบเกินร้อยเพื่อแย่งชิงแต้มชัยสร้างชื่อให้เป็นที่จดจำ คู่เอกของรายการ จ้าวเสือใหญ่ส.เดชพันธ์ นักสู้จากเมืองกรุงวัย 22 ปี อาวุธครบมือลูกเด่นเข่าลอยเปิดหน้าแย่งชิงแต้มชัยสำคัญกับไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์ มวยซ้ายฝีมือดีวัย 23 ปีจากนครปฐมหลังไฟล่าสุดต่างโชว์ฟอร์มเก่งไม่ออกแพ้มาทั้งคู่ ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ เปิดฉากยกแรก จ้าวเสือใหญ่ ใช้ความนิ่งหาช่องเล่นงาน ไผ่แดง ที่ยืนคุมเชิงแบบไม่ประมาท เข้ายกสองเกมเริ่มเดือด จ้าวเสือใหญ่ เดินหน้าลุยด้วยความมั่นใจมากขึ้น ก่อนได้จังหวะปล่อยหมัดฮุกซ้ายเข้าเต็มกกหู ไผ่แดง ล้มทั้งยืน แม้พยายามฝืนยืนสู้แต่สุดท้ายทนพิษบาดแผลไม่ไหว ทำให้จ้าวเสือใหญ่ ชนะน็อกไปได้ในนาทีที่ 2:21 น.ของยกสองพร้อมรับโบนัส 3.5 แสนบาท คู่รองของรายการ อาลีฟ ส.เดชพันธ์ จอมห้าววัย 19 ปีลูกครึ่งไทยมาเลเซีย ที่ฟอร์มแรงคว้าชัยพร้อมโบนัสมา 3 ไฟรวดนับตั้งแต่เปิดตัว ขอต้อนรับน้องใหม่ เทมานโซฟาการี มวยกำปั้นระเบิดวัย 26 ปีจากอิหร่าน ในกติกามวยไทยแคทเวท 120 ปอ เปิดฉากมาเพียงแค่ 14 วินาที อาลีฟ ได้โอกาสโชว์พลังกำปั้นเหวี่ยงฮุกซ้ายเข้าเต็มกรามส่ง เทมาน ลงไปนับอย่างรวดเร็วแม้ยอดฝีมือจากอิหร่านจะพยายามลุกขึ้นมาได้ แต่ก็ไม่รอดเงื้อมมือของ อาลีฟ ที่เดินหน้าเช็คบิลเอาชนะน็อกไปได้ในนาทีที่ 1:44 น.ของยกแรกพร้อมคว้าโบนัสมูลค่า 3.5 แสนบาทไปครอง นอกจากนี้จากชัยชนะอันเด็ดขาดบิ๊กบอส ชาตรี จึงมอบสัญญานักกีฬา ONE มูลค่า 3.7 ล้านบาทให้เป็นรางวัล โดยเป็นนักกีฬาคนที่ 7 จาก ONE ลุมพินีที่ได้ก้าวสู่เวทีระดับโลก ด้านคู่เอกอินเตอร์ได้ 2 มวยหนุ่มต่างชาติวัดพลังแกร่ง ริคาโด บราโว จอมห้าววัย 23 ปี จากอาร์เจนตินาอาสารับน้องโอลิเวอร์ฮันเซนนักรบไวกิ้งวัย 20 ปี ขอมาประเดิมเก็บแต้มชัยเพิ่มความมั่นใจในกติกามวยไทยแคทเวท 165 ปอ หลังเสียงระฆังเริ่มขึ้นโอลิเวอร์ใช้ความสดเดินลุยใส่ส่งริคาโดร่วงลงไปนับ 8ได้ก่อนถึง2ครั้งก่อนเอาตัวรอดไปได้แบบหวุดหวิดเข้ายก2ริคาโด ตั้งหลักได้หาช่องเข้าทำได้ถนัดมากขึ้นแต่ฮันเซนยังป้องกันได้เหนียวแน่นยกตัดสินเกมพลิกครั้งใหญ่ริคาโดฮึดปล่อยอาวุธรัวเป็นชุดได้นับ8คืนกลับมาแบบทบต้นทบดอกสอย โอลิเวอร์หล่นนอนวัดพื้น3ครั้งติดทำให้นักชกแดนฟ้าขาวชนะน็อกไปได้พร้อมรับโบนัส 3.5 แสนบาทเป็นไฟที่2ติดต่อกันการแข่งขันในค่ำคืนนี้สร้างความประทับใจให้กับแฟนกีฬาการต่อสู้แบบเต็มอิ่มโดยมีนักกีฬา5ราย ออกอาวุธเข้าตามุ่งมั่นปิดเกมแบบสุดฝีมือบิ๊กบอสชาตรีสิทธิยอดธง ไม่รอช้าเบิกเงินจ่ายโบนัสพิเศษให้รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1.75 ล้านบาท 1,750,000 บาท ขณะที่อาลีฟฟอร์มสวยเก็บชัยชนะพร้อมโบนัสได้4ไฟต์ติดต่อกันส่งผลให้ได้รับสัญญานักกีฬา ONE ไปครองสมใจ